สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านครับ วันนี้งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลชะโนดครับ ลงมาสำรวจร่องน้ำลึกครับ และก็ทำทุ่น ปักธงแดงเขตน้ำลึกครับ บริเวณหาดมโนภิรมย์ ตำบลชะโนดอำเภอบ้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารเพื่อเตรียม การ เปิด หาดมโนภิรมย์ประจำปี 2565 นะครับ วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ ของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็ได้ มาลงปักทุ่น สำรวจร่องน้ำลึกครับวันนี้ครับ ยังไม่เป็นทางการนะครับ จะเปิดบริการเร็วๆนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ ทางร้านค้าก็ได้จับ ล็อกจำหน่ายสินค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็กำลังเตรียมร้านนะครับ เพื่อ เปิด บริการนักท่องเที่ยวที่บริเวณหาดมโนภิรมย์ อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร เร็วๆนี้ครับไม่เกินสิ้นเดือน มกราคมนะครับ ปีนี้เปิดเร็วเป็นพิเศษนะครับ บริเวณชายหาด ครับปีนี้น้ำใสเย็นมากครับ แล้วก็เป็นบริเวณชายหาด ยาวประมาณ เกือบ1 กิโลนะครับปีนี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ วางทุ่นครับ ก็ขอ ประชาสัมพันธ์ถึงนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางมาเที่ยวบริเวณหาดมโนภิรมย์ นะครับ เห็นธงสีแดงเห็นทุ่นนะครับ ก็ ไม่อยากให้ออกนอกทุ่นนะครับ เป็นเขตเล่นน้ำก็เล่นอยู่ข้างในนะครับ ห้ามออกนอกทุ่นหรือธงสีแดง นะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของพี่น้องที่มาเที่ยวนะครับ นี่คือบริเวณหาดชายหาดครับ น้ำใสและเย็นมากครับ ทุ่นและธงสีแดงครับ เขตเล่นน้ำนะครับห้ามออกจากนอกทุ่นนะครับท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ และก็ขอเตือนนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนนะครับที่ปิดเทอมในช่วงนี้นะครับ ขโมยมาเที่ยวหนีเที่ยวมาเที่ยวโดยลำพัง นะครับก็ขอความร่วมมือทางคุณครูประจำชั้นช่วยกำชับ แนะนำตักเตือน ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับห่วงบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ บางครั้งมาเล่นที่บริเวณหาดมโนภิรมย์นะครับน้ำไม่ลึกก็จริงครับแต่ว่า ตามที่สังเกตนะครับคนที่ไม่เคยมาเที่ยวคนที่ไม่เคยมาลง น้ำโขงนะครับในช่วงนี้ก็คือน้ำลดน้ำจะใส นะครับเดินออกมาประมาณเกือบ100-200 เมตรนี่ก็ยัง น้ำเท่าเข่าครับ แต่ให้สังเกตสีน้ำนะครับสีน้ำที่เขียวๆนะครับน้ำเขียวๆก็คือเป็นร่องน้ำลึกเลยนะครับ ถ้านักท่องเที่ยว ไม่เคยมานี่นะครับ เดินไปเรื่อยไปเรื่อยเห็นร่องน้ำเขียวนี่กระโดดลงไปเนี่ย เป็นน้ำลึกเลยนะครับ ก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับนักท่องเที่ยวผู้ปกครองก็ต้องมีผู้กำชับกำกับดูแล นะครับ มองไปน้ำเขียวๆนะครับเป็นร่องน้ำลึกเลยนะครับ ก็ขอ เตือนนักท่องเที่ยวนะครับ น้ำเขียวๆนี่เป็นร่องน้ำลึกนะครับ สังเกตถ้าน้ำตื้นๆก็เป็นแบบนี้ครับเนี่ยมองเห็นทรายนะครับมองเห็นทรายเดินมานะครับ บางคนก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปประมาณ200 เมตรก็ยังเท่านี้ครับเป็นเวรชายหาดทั้งหมดครับตรงนี้นะครับน้ำตื้น แต่ถ้าเดินออกไปอีกไกลไปอีกครับมันจะน้ำเป็นเขตร่องน้ำลึกนะครับ เตือนนักท่องเที่ยวห้ามลงไปเด็ดขาดนะครับห้ามลงไปเด็ดขาด นะครับบางครั้งก็จะเป็นทราย นะครับ เป็นทรายดูด อาจจะเป็นร่องนะครับบางครั้งตกลงไปว่ายน้ำไม่เป็นก็เรียบร้อยนะครับ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ นะครับ ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นนะครับควรเล่นอยู่ชายฝั่ง นะครับห้ามออกมาในโดยเด็ดขาดนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ก็ทางงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับนี่ก็คือทุ่นนะครับ กันไม่ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ออกจากนอกทุ่นนะครับนี่ให้เล่นบริเวณ ชายหาดนะครับ ให้เล่นบริเวณอยู่ในทุ่นนะครับ จากชายหาดมานะครับ มาถึงธงสีแดงมาถึงทุ่นตรงนี้นะครับ ห้ามออกนอกทุ่นโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าออกไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นอันตรายนะครับ ตอนนี้ทางงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้สำรวจเขตร่องน้ำลึกนะครับ ให้เล่นภายในบริเวณทุ่นนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ น้องๆนักศึกษานักเรียนนะครับ คนที่ไม่เคยมาเที่ยวก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ช่วยกำกับดูแลนะครับ ก็ขอฝากถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบริเวณหาดมโนภิรมย์นะครับ ในตอนนี้ก็กำลังจะเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยทางน้ำนะครับ ต้องพร้อมนะครับแม่ค้าก็ทยอยลงมาทำร้านทางซุ้มอาหารนะครับ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ก็คงเปิดนะครับ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ก็คงเปิดบริการนักท่องเที่ยวบริเวณหาดมโนภิรมย์ครับ วันนี้ก็วันที่ 13 มกราคมนะครับคาดว่าอาทิตย์หน้าก็อาจจะมีแม่ค้าลงมาทำร้านทำซุ้มแล้วนะครับ เปิดบริการนักท่องเที่ยวครับ ก็ขอฝากถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบริเวณหาดมโนภิรมย์นะครับ ลงมาเที่ยวนะครับ ถ้าเห็นร่องน้ำสีเขียวๆนี่ครับ ห้ามลงโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นหรือว่ายน้ำเป็นก็ไม่ควรออกไปเล่นนอกทุ่นหรือธงสีแดงนะครับ ขอฝากประชาสัมพันธ์ขอเตือนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ไม่เคยมาหรือว่ามาแล้วก็ตามนะครับ ท่านว่ายน้ำเป็นจะเก่งอะไรแค่ไหนก็ตามก็ช่างนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ถ้าลงเล่นน้ำบริเวณชายหาดมโนภิรมย์ห้ามออกนอกทุ่นหรือธงสีแดงนะครับ ฝากเตือนนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ฝากไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าทางบริเวณหาดมโนภิรมย์นะครับกับผมก็จะรายงานเป็นขั้นตอนลำดับต่อไปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่อง Infinity Band Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจสุขสันต์หรรษาร่ำรวยไม่เลิกลาทุกท่าน พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ